เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีครับตอนนี้มาอยู่กับผม hastgame mongus เช่นเคยซึ่งรู้สึกว่าผมไม่ได้ทำคลิปแบบเห็นหน้ามาสักพักใหญ่นะซึ่งเพราะว่าเอ็นยังไม่ได้นะซึ่งแต่ผมทำรูปแบบเกมเป็นนะซึ่งก็เล่นเกมนะแต่วันนี้ Fnaf Freddy Security Breach ตัวอย่าง gameplay มาใหม่แล้วครับผมนะซึ่ง มันจะออกตั้งแต่ตอนเช้าครับผมตอนเช้าแล้วก็เหตุตัวอย่าง ซึ่งก็เลยจะทำคลิปนะแต่วันนี้เราจะมาทำ reaction ตัวอย่าง Security Breach ตัวอย่างใหม่มันอยู่ใน PlayStation 5 นะไม่รู้ว่า ที่จริงถ้าเกมออกเนี่ยผมไม่ต้องเล่นดีกว่านะเพราะว่ามันกระตุกนะมาก่อนที่จะมา cast ว่านี่ก่อนที่จะมา reaction ต้องเตรียมตัวนะมา3 2 1 let's go และที่สำคัญมีซับไตเติลด้วยนะเดี๋ยวค่อยกลับมาอ่าน
When I first found you, you were nothing.
โอเค ปิดเสียงก่อนแป๊บ
Small, pathetic.
เปิดตัวอย่างมาแล้วก็จะเห็นว่าหน้ากากเวนนี่ ไอตัวนี้ใช่ไหมหน้ากากเวนนี่ โอ้เวนนี่เดินมาหาแล้วเฮ้ย เฮ้ยอันนี้ยามนะปกติไม่เคยเห็นยามอันนี้เห็นชัดเจน โอ้ทั่วไปภาพสวยนะอันนี้ เวดี้พิเซเลีย เดี๋ยวค่อยกลับมาอ่านนะ โอ้อันนี้ ทุกตัวก็เห็นชัดเจนนะนี่เนี่ยชัดเจนเลย เดี๋ยวสเตย์อีซิส แล้วก็ชิก้า แอนดิสตี้พาเวท โอ้นี่ไงทั้งสี่ตัวก็เห็น ชัดเจน
Gregory, we can get you out of here.
แล้วก็อันนี้เกลี่ใช่ไหมเนี่ยผู้ชายนี่เด็กคนนี้
You and me together.
โอ้แล้วก็นี่ร้านอุ้ย ทำได้ออกมาดีมาก
They won't stop hunting you.
โอ้นี่ กำลังเดินอยู่
None of them will stop hunting you.
แล้วก็วิ่งอยู่โอ้มีถ้ำด้วย แล้วก็ที่สำคัญมีของเล่น เกมนี้ไปเกมนี้ทำฟรีโรม
We have to get you out by morning.
โอ้ อันนี้ ชิก้านี่หว่า ทำไมสีแบบนั้นอ๋ออันนี้คอสไลด์
You will do as I say.
ลูกโป่ง แล้ว ก็ลงหุ่นยนต์ใช่ไหม
You will bring me what I want.
เฮ้ย
And if you fail me,
โอ้ ไอหมาป่ามา <laughs> วิ่งมาหาเฮ้ยนาฬิกานี่หว่าเฮ้ยมีด้วยเหรอวะ โอ้ไอตัวนี้โอ้ยจระเข้แล้วโอ้โห เป็นนี่ก็มาเฮ้ยตัวพระจันทร์นี่ โอ้ ทำได้ดีเลยครับผมโอ้นี่ไงเวนนี่โผล่หัวมา โอเคนั่นแหละครับตัวอย่างของ Final Fantasy Security Breach แล้วมา
There is more going on here than you realize.
โอเคหุย จะว่าไปมือตัวนี้ไหมใช่ไหมโอเคมาปีนี้ครับผมนะ หลังจากดูตัวอย่างจบแล้วครับรู้สึกว่าเกมนี้ไม่ตัวอย่างนี้รู้สึกว่าโคตรสนุกมากเลยแล้วก็ภาพสวยก่อนที่จะดูคลิปเสร็จแล้วเราจะมาดูซับไตดีกว่า มาจะบอกว่าอะไร
You were
เมื่อฉันพบคุณครั้งแรกคุณไม่ได้เป็นอะไรคุณตัวเล็ก
pathetic.
น่าสมเพชแต่ตอนนี้คุณพร้อมมากขึ้นแล้ว
More.
Are you ready?
โอเค อันนี้ใช่ไหม มีซับไตเติลใหม่ไหม เดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูก่อนนะ โอเค นี้ไม่ต้องอ่านก็ได้ แต่ว่ามันไม่มีซับไตเติลนะแต่มันจะมี นี่ไงนี่ไงซับไตเติลเอาล่ะ เกเกอรี่
We can get you out of here.
เราจะพาคุณออก ไปจากที่นี่ฉันด้วยแล้วกัน
You and me together. Stop hunting you.
พวกเขาจะไม่หยุด ตามล่าคุณไม่มี
None of them will stop hunting you.
ใครหยุดตามล่าคุณ โอ้ไอ้นี้เขาวิ่งใช่ไหม คนที่เล่นเป็นคือแกลเลอรี่แล้วก็ โอเค พอดูคลิปเสร็จแล้วมาเราจะมาวิเคราะห์ภาพกันเลยมา เปิดตัวอย่างก็คือหน้ากากเวนนี่
Pathetic.
แล้วก็ละเอียดมากเลย โอเคนี่ใช่ไหม แล้วก็เวนนี่ก็มานะนี่เนี่ยมันมาตรงหน้าเลยนะ เนี่ยมันเดินแบบนี้แหละ แล้วก็ที่สำคัญเห็นหน้า ยามแล้วใช่ไหม เป็นตัวละครผู้หญิงนะ ซึ่งถ้าจำกันได้ว่าปกติก็ไม่เห็นหน้ายามใช่ไหม แต่วันนี้ก็เห็นแล้วฮะ เห็นเต็มเต็มตัวเลยนะ โดยเฉพาะผู้หญิง เนี่ยเขาเลื่อนขึ้น อันนี้ผมก็ดูแล้วนะสถานที่นี้ และที่สำคัญก็คือหุ่น animatronic ก็เห็นชัดขึ้นนะเนี่ยปกติก็จะไม่เห็นตัวนะแต่วันนี้ชัดเจนนี่จระเข้แล้วก็ชิก้านี่ไง ผมก็ไม่เห็นตัวละครเต็มๆมาก่อนแต่วันนี้ผมก็เห็นแล้วนะไอเนี่ยสี่ตัวนี่ทุกตัวสี่ตัวนะ ก็เห็นแล้ว แต่ก็นี่เกเกอรี่นะนี่เกเกอรี่ก็เห็นแต่ตัวนะและนี่ก็คือนี่เนี่ยนี่คือเวทีของในอะไรว่าจระเข้ใช่ไหมขอตั้งชื่อก่อนดีกว่าไอ้มีป่าโอ้รู้สึกว่าเหมือนดิสนีย์แลนด์ถ้าจะไม่ผิดนะมันก็เหมือนอารมณ์กัน มาดูต่อไป แล้วก็ยามเดิน อยู่
They won't stop hunting you.
เกมนี้มันเป็นเกม free roam นะ เออ ผมก็รู้อยู่แล้วเป็นเกม free roam อันนี้ก็คือของเล่น แล้วก็เดินใช่ไหมใช่ไหมแล้วก็พอไปเดินปั๊บเจอเวทีชิก้ากำลังกีตาร์อยู่นี่เนี่ย
We have to get you out by morning.
เนี่ย กำลังร้องเพลงอยู่แต่สักพักแล้วก็ตัดมาที่นี่ ตอนนี้เขาก็สไลด์ที่บ้านลูกบอยใช่ไหม แล้วก็นี่ก็คือชิก้ากำลังเดินมาหาใครน่าจะเป็นคุณผู้หญิงจำได้ไหม ถ้าเป็นเกเกอรี่ก็ช่วยนะ ถ้าจะไม่ผิดนะ รู้จักตัวอย่างแรก แล้วก็นี่โอ้นี่ก็ภาพสวย มีจระเข้ด้วย แล้วก็นี่ไง เนี่ยร้านเฟรดดี้ทำไมรู้สึกว่าร้านเฟรดดี้มันกว้างปกติร้านเฟรดดี้ก็จะมินิแบบนี้ใช่ไหมแต่อันนี้กว้างกว้างสุดๆเลย มาแล้วก็นี่ก็คือไอตัวหมาป่ามันวิ่งมาหาเนี่ยมันวิ่งมาหา สิ่งที่เด็ดสุดนั่นก็คือนาฬิกาข้อมือ มีกล้องด้วยเฮ้ย เนี่ยผมไม่เคยเห็นในนาฬิกาข้อมือที่เป็นมีกล้องวงจรปิดเลยเนี่ยเฮ้ยมันมีด้วย camera map แล้วก็ไอ้นี่ด้วย แล้วก็มีไฟฉายด้วยโอ้โหเป็นไปได้ยังไงเนี่ย โหเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อันนี้สามารถดูได้ใช่ไหม แล้วก็เขาลงไปด้านล่าง แล้วก็ไอตัวต่อไปไอตัวพระจันทร์นะเนี่ยไอตัวพระจันทร์ก็เห็นเต็มตัวนะซึ่งมันจะมักไปขึ้น ในตัวอย่างแรกแต่สักพักแต่วันนี้ผมก็เห็นแล้วนะเนี่ยเต็มตัวแล้วก็ขาก็ใหญ่ โอเค แล้วก็นี่โหทุบประตูอย่างโหดไอจระเข้ เฮ้ยรู้สึกว่าจระเข้มันก็ทุบประตูนะอย่างโหดเลยแล้วก็วิ่ง แล้วก็นี่หมาป่าชิก้า แล้วก็เวนนี่วิ่งมาหาแล้วก็ไอตัว พระอาทิตย์เนี่ยไอตัวพระอาทิตย์ก็เห็นเต็มตัวเนี่ย ไอนี่มันเป็นตัวละครใหม่นะซึ่งผมไม่เคยเห็นตัวละครแบบนี้มาก่อนแต่มันเป็นตัวละคร พระอาทิตย์ ก็เห็นชัดเจนนะเนี่ย เห็นชัดเจน อันนี้เป็นห้องอะไรสักอย่างมันจะเหมือนห้อง อีสปอร์ตหรือเปล่าวะอีสปอร์ตถ้าจำกันได้อีสปอร์ตจำได้นะ เฮ้ยจะว่าไปใครสไลด์อ้อไอตัวนี่ว่ะ ไอตัวพระจันทร์สไลด์แล้วก็เวนนี่ โอเครู้สึกว่ามันจะมีแค่นี้นะโอเคไว้ที่นี่ก็หมดนะถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่วยกันนะกับตัวอย่าง Security Breach ผมก็ตื่นเต้นเลยนะ พอผมเปิดตอนแรกปรากฏว่าคลิปก็ตื่นเต้นเห็นแบบนี้แล้วก็ชอบมากจาก Reaction นะ ถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดนะเดี๋ยวผมจะมา reaction นะซึ่งผมไม่รู้ว่าเน็ตซื้อมาอย่างวะเพราะว่ายังไม่ได้จ่ายมา2 เดือนแล้ว ถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ผมนะเดี๋ยว hastgame mongus ขอลาไปก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชม